เราสามคนจะไปไหนนะวันเนี้ย
เราจะไปหาหมู่บ้านร้างนะครับผม
เราจะ ใช่
ก็วันนี้เราจะเจอหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับ
โอเคนะครับ
ฟังเนี่ยไอ้นี้มันลงลงมาแล้วจบแล้ว โอ้โห
เน้น
ครับผม
ลุกดิ
ฮะ
ไป
อยู่ไหน
โอ้ไม่ทันได้จับเลยเมื่อกี้
โอ้โห
จับไม่ทันเลยอ่ะ ครับทุกคนผมมาเจอ สมุนไพรนะแต่ผมไม่รู้จักชื่อผมเห็นคุณยายของผม ต้มกินครับพวกนี้เลยได้เยอะเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำ เมนูอะไร มาติดตามเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับเมนูแบบธรรมชาติเลย
สุกกว่านี้นะครับ แล้วก็เราจะรินน้ำข้าวกันนะครับทุกคน
ครับ ใช่น้ำข้าวนี่กินได้ไหมเนี่ย
ก็ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้นะครับ
กินได้นะ
ใช่ใช่
เมื่อก่อนตอนเด็กๆแม่ก็ทำให้กินอยู่
ใช่เรา
นี่นะครับทุกคนเห็ดของเรานะครับ อยากแกงให้ น้องทั้งสองได้กินนะครับ มีไอ้มะเขือพวงด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Dow Lifestyle วันนี้ผมก็ได้มากับ น้องเด่น
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนจากช่องคนแบกเป้นะครับ
จากช่องอะไรนะ
พี่เขยของเอ้ยน้องเขยของพี่ดาวเองนะครับผม
ครับผมครับแล้วก็น้องวัด
ดีครับผมวัดเดินป่าเดินเขาครับ
เราสามคนจะไปไหนนะวันเนี้ย
เราจะไปหาหมู่บ้านร้างนะครับผม
ใช่
ก็วันนี้เราจะเจอหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับ
โอเคนะครับ
โอเค let's go
ลุย ครับคน นี้ผมก็ เดินมาหา น้ำกินนะครับ ค่อนข้างที่จะหิวน้ำครับนี่ครับ น้ำนี่มันออกจากอ่า ดินเลยนะครับน้ำธรรมชาติครับ โอ้มันออกจากรูนะครับรูมันอยู่ตรงโน้นนะครับ เป็นรูของน้ำนะครับ นี่ครับสามารถกินได้นะครับน้ำที่นี่ เดี๋ยวเราจะกินน้ำแป๊บหนึ่งครับ สดชื่นเลยครับ ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ไปดื่มน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะ ขึ้นไปตามหา อ่าน้องวัดกับน้องเด่นนะครับไม่รู้อยู่ตรงไหนครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองครับทุกคน <laughs> เห็นไหมครับทุกคน
นั่งพักครับผม
ใช่อากาศร้อนนะครับ
อากาศดีครับ
โอ้โห โอเคนะครับเดี๋ยวจะลุยกันต่อเนาะ
ครับผม
ยังหาไม่เจอใช่ไหม
ยังไม่เจอเลย
หมู่บ้านร้างอ่ะ ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมา ตามตามห้วยแล้วก็ขึ้นมาจากลำห้วยนะครับ แล้วก็ ต้องเดิน ไม่รู้ว่าบริเวณนี้ จะใช่หรือเปล่าที่ เรากำลังตามหาอยู่ก็คือหมู่บ้านร้างนะครับ ไม่รู้ว่าจะมี ไหมแต่ไม่รู้ว่าแต่บริเวณนี้ เป็นที่โล่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ลุยต่อนะครับทุกคนเอ้าสองคนหายไปไหนอ่ะ
อยู่นี่ครับผม
นี่ครับผม
ออกมาแล้วครับมาแล้วครับ
เหนื่อยครับเหนื่อย
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยเหมือนกันครับผม
ไกลอยู่เนาะไกลพอสมควร
ได้อยู่ได้อยู่ครับผม ผมใส่ลุยอยู่แล้วครับ
โอเคเราลุยกันต่อนะ
ไป แล้วก็บอก
ครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินมาถึงอะไรนะ หมู่บ้านร้างแล้วครับแต่ เห็นบ้านหลังเดียวนะครับทุกคนเห็นไหม ค่อนข้างที่น่ากลัวครับมีทั้งหม้อครับ หม้อเก่านะครับจานหลายอย่างนะครับบริเวณนี้หลังคาค่อนข้างที่จะเก่าพอสมควรครับไม่รู้ว่ากี่ปีได้หลายยี่สิบปีแล้วครับ บริเวณนี้ เป็นยังไงบ้างน้องวัด ไม่หักนะ
ก็ น่าจะผูกเปได้อยู่นะผมว่า
ได้ใช่ไหม
ได้ได้ครับ
โอ้โห
ผมว่าทางที่ดีผูกเหล็กข้างล่างดีกว่ามั้ง
ผูกข้างบนก็ได้
เดี๋ยวตกลงมาแล้วไม่คุ้มกับชีวิตตัวเองนะ
โอ้ เดี๋ยวก็ลองดิลองดู
เดี๋ยวก็ลองดู
ครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาผูกเปลนอนบริเวณนี้เลยครับ โอเคนะครับทุกคนมาดูกันเลย ครับน้องเด่นตกครับทุกคนเห็นไหมครับ ตกบันไดครับ
โอ้ย
บันไดร้างน่ะตกบันไดเลย
โอ้ยเดี๋ยวระวังนะไอ้นี่มันล่งลงมาแล้วจบแล้วโอ้โห
เด่น
ครับผม
ลุกดิ
ฮะ
ไป
อยู่ไหน
โอ้ไม่ทันได้จับเลยเมื่อกี้
โอ้โห
จับไม่ทันเลยอะน้ำหนักเยอะนะ น้องวัดขึ้นยังได้เลยทำไมน้องเด่นขึ้นน้องก็ตกอ่ะเออน้ำหนักเยอะเปล่า
มันที่ไหนเนี่ยเจ็บมากเลย
อ๋อ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปผูกเปลบนกระท่อมแต่บ้านร้างนี่แหละครับน่าจะเป็นกระท่อมเก่านั่นแหละเนี่ย
ครับผม
โอ้โห อันตรายนะเนี่ยบ้านเนี่ยไม่
อืม
ไม่มี อะไร มีมีหม้อด้วย
มีหมูมี
มีผ้าห่มด้วย
จาน
หม้อด้วย
นะครับนี่นี่ผ้าห่มเก่ามากเลยอ่ะ
เก่าด้วย อืม
โอ้
ใช่ โอเค จะพูดอะไรจะอืมอืมทันนะทันนะทันนะ
เป็นอะไรมาเรีย
เยอะ
ปลูกได้เหรอตรงนั้นพี่
ไหน
ปลูกตรงนู้นเหรอ
อืม ได้ไหมอ่ะ
ได้ ก็ปลูกอะไรอ่ะ ปลูกเสานี้ กับอันนั้นไม่ได้เหรอพี่เด่น
ไหน
ปลูกเสานี้กับเสานู้นไม่ได้เหรอ
ไหน
เนี่ยเสานี้กับเสานู้นอะ
ไม่ได้ไกล
หรอไกลไปเหรอ
อืม
ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ อ่ะได้เดินลงมาจาก ที่พักนะครับที่อะไรนะ กระท่อมนะครับ ผมกำลังจะไปหา เสบียงนะครับไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างที่จะสามารถกินได้ไหม แต่ที่แน่ๆว่าช่วงนี้มีหน่อไม้เนาะ เราก็ได้เจอหน่อไม้นะครับจะไป จะไปต้มแล้วก็อ่ะ เอาไปกินก็ได้นะครับ ครับทุกคนนี่เลยครับหน่อไร่นะครับ เราจะไปทำเป็นเสบียงนะครับหน่อไร่นะครับนี่ สดๆจากต้นเลยนะครับหน่อไร่ นะครับนี่ หน่อไร่นะครับ หนึ่ง ครับ ตอนนี้ผมกำลังแกะเปลือก หน่อไม้ครับ หน่อไร่นะครับ ทางนี้ทางเหนือจะเรียกว่าหน่อไร่นะครับ ทุกคน
อืม
ภาษาเหนือจะเรียกว่าหน่อไร่ นี่
อร่อยใช่ไหมครับพี่ดาว
อร่อยครับ อร่อย หน่อไร่นี่อร่อยครับ
หน่อไร่นี่ภาคกลางนี่ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ
มีเปล่า น่าจะมีมั้ง
ไม่แน่ใจครับผม
อ๋อ
อืม
อร่อยครับหน่อไร่นี้
ทำเมนูได้ทุกอย่างเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ อ่า
อืม
เราเอาไปยำก็ได้นะ ต้มแล้วก็
อืม
ทำอะไรได้หลายๆอย่าง
ครับ แล้วแต่เราสะดวกเลยเนาะ
แต่ ใช่ ตอนนี้เราจะ ทำเมนูอะไรอ่ะ ตอนนี้เราเอาไปต้มก่อนเนาะ
เอาไปต้มน่าจะเอาไปผัดเงี้ยครับ
เอาต้มให้สุกก่อนแล้วก็เอาไปผัดก็ได้
อืม
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้ผัด นี่ครับ ครับ ตอนนี้เรามาเจอ เขาเรียก อ่า ผมก็เรียกว่าเห็ดนางฟ้าป่านะครับ เหมือนเห็ดนางฟ้าเลยครับ นี่นะครับ
อืม
แต่มันอยู่บนขอนไม้อย่างนี้นะครับ นี่ครับทุกคนครับ ผมก็เรียกเห็ดนางฟ้าป่านั่นแหละ
เยอะมากเลยอ่ะ
นี่เต็มเลยครับ ทางนู้นก็มีนะครับ
นี่
โอ้โห
ได้เมนูแล้ว
ได้ใช่เราไปแกงก็อร่อยนะเห็ดพวกเนี้ย นะครับทุกคนผมจะมาเก็บเห็ดนะครับ ตอนนี้ เห็ดที่ผม เห็นเมื่อกี้นะครับ ไปในใบตองนะครับ นี่นะครับทุกคน เห็ดที่เราได้นะครับ เก็บเมื่อกี้ครับ ได้เยอะเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำ เมนูอะไร มาติดตามเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เมนูแบบธรรมชาติเลยนะคลาสสิก โอเคนะครับ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกันนะครับ ทุกคน เห็ดที่ผมไปเจอเมื่อกี้นะครับ ผมเอามาล้างครับ เอาไปทำกับข้าวนะครับ ทุกคน นี่นะครับ นี่นะครับทุกคน เห็ดนะครับ ภาษากะเหรี่ยงจะเรียกว่า กูวาครับกูชูวาอะไรสักอย่างครับ แต่ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ครับ มันคล้ายๆเห็ดนางฟ้านะครับ แต่มันออกในป่าออกตามขอนไม้ ขอนไม้ที่ อ่า ตายแล้วนะครับ นี่นะครับ ครับทุกคนผมมาเจอ สมุนไพรนะแต่ผมไม่รู้จักชื่อผมเห็นคุณยายของผม ต้มกินครับพวกนี้เลยครับ
อืม
นี่ ผมไม่รู้นะ
แก้อะไรบ้างครับเนี่ย
เห็นคุณยายบอกว่าแก้ปวดปวดหลังปวดเอวอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
เป็นต้นสมุนไพรนะครับ
เป็นเถาเนาะ
ใช่เป็นเถา นี่แหละ
เอาไปต้มกินนะครับ
คุณยายเอาไปต้มกินครับเคยเห็นอยู่ครับพวกนี้นะครับ ครับทุกคนตอนนี้ผม จะเดินลงไปตักน้ำนะครับระยะทางประมาณร้อยเมตรครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ จากกระท่อมร้าง นี่ครับผมจะใช้หม้อสนามนะครับ อ่าไปทำเมนู แกงเห็ดนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ อ่าแกงง่ายๆนะครับไม่ใส่อะไร พริกกับเกลือแค่นั้นแหละก็มาดูกันครับว่า เมนูหน้าตาของเราจะออกมาเป็นยังไง โอเคนะครับไปตักน้ำแป๊บนึง ครับตอนนี้ผมก็ได้ตักน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับ น้ำค่อนข้างที่ใสมากครับ เราไปทำแกงกันนะครับทุกคน มาดูกันเลย โอเคไป นี่ เป็นทางที่เราเดินขึ้นมา ข้างล่างนี้จะเป็นเหวนะครับ นี่ เห็นไหมครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวไปทำกับข้าวนะครับ นี่นะครับผมก็กลับมาถึงนะครับ ทำอะไรอยู่ครับน้องวัดน้องเด่น
เออผมคอน ข้าวครับเพื่อที่ใช่เพื่อไม่ให้เอ่อไหม้ครับก้นมันไหม้นะครับทุกคน
ข้าวใช่ไหม น้องเด่นกำลัง ใช่นะครับ
ใช่ครับ
น้องเด่นกำลังหุงข้าวให้เรากินนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าผมเป็นน้องเขยก็ต้องต้องทำต้องทำตามใจพี่เขยนะครับทุกคน
ใช่ ใช่ครับ
ต้องเอาใจพี่เขยก่อนนะทำ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คะแนนก่อน
ต้องทำคะแนนก่อนนะครับเดี๋ยวมาให้น้องสาวผมอีก
เดี๋ยวต้องไป เดี๋ยว
น้องสาวคนไหนนะที่จะให้ผมนี่
ไม่รู้อ่ะจะเอาคนไหน
ก็ไม่รู้อะไรผมจองที่ไอคนที่อยู่ใต้แล้วนะ
คนที่ขายหมู
เออไข่หมูไส้ย่างนะผมจองไว้ก่อนนะจะให้ใครจอง
เนาะ นั่นแหละ มีกันจองด้วย
ใช่จองไว้ก่อน
มีค่ามัดจำที่พี่ไหมอ่ะ
มี
มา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 
เรื่องเรื่องแบบนี้มันต้องคุย
อะไร
ไม่หลังหลังไหม
ล้างไหม
เรื่องมันคุยหลังไหมนะ
ใช่มันต้องคุยหลังไหม
อันนี้น้องน้องวัดต้มหน่อไม้ใช่ไหม
ใช่ครับ
จะผัดใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะ
ขมหรือยังสุกหรือยัง
ไม่ขมแล้วครับเดี๋ยวผมจะรินน้ำออกละ
อ๋อแล้วก็จะซอยซอยซอยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วผัดในหม้อนั้นได้ป่ะ มันไม่มีหม้อ
อืมไม่แน่ใจมันเล็กหรือเปล่าน่าจะได้ครับ
เนาะมันไม่มีอะไร
ใช่
ผัด
นี่อ๋อ
อือ
ตกอกตกใจหมดทั้งหมดนี่
โอเคนะครับเดี๋ยวสักพักจะทำกับข้าวให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ แหมข้าวเดือดแล้วนะครับน้องเดน
ใช่ใช่
ทำยังไงต่อครับ
ก็เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะครับรอให้มันสุกกว่านี้นะครับแล้วก็เราจะรินน้ำข้าวกันนะครับทุกคน
ครับ ใช่น้ำข้าวนี่กินได้ไหมเนี่ย
ก็ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้นะครับใช่ใช่
กินได้นะ เมื่อก่อนตอนเด็กๆแม่ก็ทำให้กินอยู่
ใช่เราต้องกินกับน้ำตาลทรายนะครับคนกับน้ำตาลทรายแล้วมันจะอร่อยมากเลยมันได้วิตามินสูงมากเลยนะทุกคน
ใช่ มันมีวิตามิน ใช่
แล้วก็มาเพิ่มพลังงานในร่างกายสูงมากนะครับทุกคน
ใช่ครับ
มันสร้างแคลเซียมกระดูกให้แข็งแรงนะครับทุกคน
อื
โอเค
ม
ครับผม
นี่นะครับหม้อแกงผมก็เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เครื่องปรุงของผมนะครับ เช่นพริกเกลืออะไรนะครับใส่แต่แบบง่ายๆนะครับทุกคนครับพริกนะครับ ใส่เป็นเม็ดเลยเนาะ
ครับผม
นี่พริกนี้พริกขี้หนูของจริงนะครับเผ็ดมากเลยครับนี่ครับทุกคนเห็น
เม็ดนิดเดียว
อืมเม็ดนิดเดียวนะครับมือจะเลอะนิดนึงนะทุกคน
ใช่ อืมนี่
มันจะอยู่กับข่าวกับป่าอยู่กับป่ากับข่าวนะ
ใช่ ใช่นี่ก็พี่ นี่นะครับ เดี๋ยวใส่เกลือใส่อะไรพวกนี้นะครับใส่เลยครับ ใส่ชูรส
อือฮึ
มันจะทำ นี่นะครับทุกคนเห็ดของเรานะครับ อยากแกงให้ น้องทั้งสองได้กินนะครับ มีไอ้มะเขือพวงด้วยนะครับ รู้สึกว่าน้ำเยอะไปเปล่าวะ
<laughs> มันจะรู้ไหมแบบพี่
น้ำไม่เยอะหม้อเล็กไป
น้ำหมดแล้ว เออเนาะ
ก็เทในหม้อนี้ได้ไหมฮะ
เปลี่ยนหม้อไหม
นี่หม้อนี้ เปลี่ยนหม้อไหม
หม้อเหรอ
นั่นอะ มันใหญ่กว่านะ
แล้วมันจะผัดยังไง
เดี๋ยว ค่อยผัดก็ได้พี่
โอเคยังไงก็ได้
น่ากินนะเนี่ย พี่เกยนี่ทำกับข้าวเก่งนะ
พี่เคยผมครับ
อ๋อพี่เคยคุณอ๋อ
ใช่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  สุดยอดเลย โอ้โห
นี่ครับ เปลี่ยนหม้อนะครับ เดือดร้อนมากเลยครับทุกคน นี่ แกงเห็ดของเรา นี่ครับ ใส่เห็ดต่อนะครับ <coughs> ยังเห็ดอยู่นะครับทุกคน มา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  เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว วัดใส่น้ำนี้เพิ่มนิดหน่อยดิ
ได้ได้ครับ
หนึ่งขวด อ่าเยอะ ครับทุกคนตอนนี้กับข้าวของเรา ก็ใกล้ที่จะสุกแล้วครับเดือดปุ๊บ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 เดี๋ยวเราจะยกวางลงนะ
มา
ใช่มัดยกหน่อย เอาวางตรงไหนดี
อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
อ่าโอเคนะครับ
อืม
เราจะทำเมนูอื่นก่อนเนาะ
ใช่เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมผัดหน่อไม้แล้วกันนะครับ
ใช่ ครับผม จัดเลย
ได้ครับผม
นี่นะครับผมจะทำน้ำพริก ปลากระป๋องแบบง่ายๆให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
ใช่
มันต้อง
พี่ดาวของผมเนี่ยก็จะทำน้ำพริกปลากระป๋องให้
อุ้ย
เรากินนะครับ
ใช่
ซึ่งเอ่ออันดับแรกเลยนะครับ ต้องมีเกลือนะครับ แล้วก็ พริกนะครับ พริกเนี่ยเราจะเผาก่อนนะครับ เผาให้แห้งให้กรอบเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็ หมักขย้ำขย้ำนะครับ ให้ละเอียดนะครับแล้ว
ละเอียดนะครับ
ครับผมแล้วก็
แต่ที่จริง แต่จริงมันมีหลายสูตรนะครับน้ำพริกปลากระป๋องครับแต่เพราะว่าอันนี้แบบง่ายๆสุดแล้วครับ
ใช่ แบบง่ายๆบ้านๆนะครับทุกคน
คือว่ามันไม่มี ที่จริงเราผ่านน้ำมันก็ได้นะครับแต่ว่ามันช้าหน่อย
อืม
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้พี่ดาวก็จะไอ้นี่เนาะ
ใช่ครับ
อืมมันขมคอมากๆเลยนะตอนนี้
ตอนนี้ปลากระป๋องอยู่ไหนครับ นี่นะครับ
แล้วพี่ดาวก็จะใส่ปลากระป๋องลงไปเลยนะครับ เพื่อที่
ใช่ครับ
อ่า จะได้ครบรสนะครับทุกคนอ่า
อืม
เอาเข้าไปเลย แล้วก็จะคนกันให้เข้าที่นะครับ
ครับ
คนให้คงที่แล้วก็ รับประทานได้เลยนะ
ได้เลยครับแบบง่ายๆครับไม่มีอะไรมากเลย
เอาสองกระป๋องเลยละพี่เคย
ใช่ครับจะได้อิ่มกันทั่วท้องครับ
อ้าวเหรอ
พี่ดาวต้องต้องเรียกพี่เด่นว่าน้องเขยด้วยใช่ไหม
น้องเคยอ่ะ ไม่อยากเรียกว่ะ
อยากเรียกยังไม่ใช่ใช่ไหม
เรียก
ใช่
คือพี่ดาวเนี่ยยังไม่ยกน้องสาวให้ผมเลยนะครับตอนนี้
ต้องพิสูจน์อีกตัวเองอีกเยอะหรือเปล่าวะ
อืมสูตรตัวเองเยอะ
ผมไม่รู้ว่าจะพิสูจน์ตัวเองยังไงแล้วอ่ะตอน
อ๋อฮะ
หนังเรื่องนี้ผมเป็นคนร้ายอ่ะ
อือหือ
ต่อให้ผมเป็นคนดีคนอื่นก็จะมองเป็นผมเป็นผู้ร้ายอยู่ดีนะครับทุกคน
เป็นผู้ร้ายในสายตาคนเขาใช่ไหม
อือหือ
ใช่
อ๋อ
หนังเรื่องนี้ผมแสดงให้แสดงเป็นผู้ร้ายอ่ะ
ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ จะรับประทานข้าวกันแล้วนะครับ นี่ครับพร้อมหน้าพร้อมตา นี่เมนูเมนูของเรานะครับ นี่ก็คือแกงเห็ดนะครับอันนี้ก็ พริกน้ำพริกปลากระป๋อง
อืม
อันนี้ผัดหน่อไม้ใช่ไหมน้องวัด
ใช่ครับใส่ปลากระป๋อง
อือหือ โอเคลุยกันเลย
มาครับผม
มา
นี่
นี่นี่นี่ มาลองชิมอันนี้อร่อยไหมกินก่อนเลย
นี่
อืม
ไม่มีช้อนกลางต้องขอโทษด้วยนะครับ <laughs>
ใช่
ใช่ช้อนกลางนี่มันไม่มีเลย
หายากหน่อยอยู่ป่า
ใช่
ครับ ทำใจนะครับ
ลองชิมเมนูเห็ดนางฟ้าหน่อย
อือหือ
อืม
อืม
อร่อยไหม
อร่อยครับพี่
อร่อยเนาะ
รสชาติเหมือนต้มยำไก่มากเลยครับ
โอ้โห
ไหน
แล้วก็เห็ดเนี่ยกรุบกรุบมาก
จริงเหรอ
กัดโดนพริก <laughs> เผ็ด
อือหือ
โอ้
อร่อยเนาะ
very good
เลยกด
กูดเลยอะ
ครับผม
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะกินข้าวก่อนนะครับ โอ้ โอมามิ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็รับประทานกับข้าวเสร็จเรียบร้อยครับ ผมกับน้องวัดแต่น้องน้องวัดอยู่ข้างบนครับผมกับน้องเด่นก็นั่งข้างล่างกันครับ
ครับผม
ตอนนี้เป็นไงอิ่มไหม
โอ้จุกมากเลย
จุกเหรอใช่
ไม่อยากเคลื่อนที่ไปไหนเลยอะ
<laughs> โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวยังไงเราจะเก็บภาพบรรยากาศก่อนนอนกันอีกทีนะครับ
ครับผม
โอเคนะครับตอนนี้ ครับทุกคนบรรยากาศตอนนี้คือฝนตกนะครับ ตกไม่ค่อยหนักครับตก แบบ ปล่อยๆนะครับ อากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะเย็นพอสมควรครับ ดูว่าน้องวัดกับน้องเด่นทำอะไรกันเนาะ มาดูกันเลยนะครับ น้องวัดครับทำอะไรครับ
ครับผมจะนอนแล้วครับ
จะนอนแล้วเหรอ
ใช่ครับผม ง่วงนอนแล้วครับบรรยากาศดีมากครับตอนนี้
อ๋อ ใช่ไหม
เฮ้ย
อากาศเย็นใช่ไหม
ฝนตกอย่างนี้น่าจะนอนหลับสบายครับ
ใช่ มาดูมาดูน้องเด่นนะแอบนอนนะน้องเด่นอ่ะ
ใช่
เอาเด่นเป็นไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไรครับพี่เขยก็สบายดีครับฝนตกมา
อือหือหนาวเนาะ
ก็ถือว่าโอเคครับบรรยากาศ
โอเค เดี๋ยวสักพักเรา ทั้งสามก็จะเตรียมตัวนอนหลับพักผ่อนกันแล้วนะครับ บรรยากาศที่นี่ค่อนข้าง ทำให้เรารู้สึกง่วงนอนมากๆครับเพราะว่าฝนตกด้วยอากาศก็เย็นด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงก็ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ บรรยากาศเช้านี้ค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะครับ เดี๋ยวยังไงก็สักพักผมก็ จะเก็บอุปกรณ์สัมภาระแล้วก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ โอเคนะครับใครที่เข้ามาชมของเราครั้งแรกก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะครับก็ฝากติดตามช่องของน้องวัด คน อะไรวะ ช่องอะไรวะ
คนแบกเป้
ไม่ใช่
วัดเดินป่าเดิน
ว่าเดินป่าเดิน
วัดเดินป่าเดินเขานะครับแล้วก็น้องเด่นนะครับช่อง
เขา
ครับจากช่องคนแบกเป้นะครับ
คนแบกเป้ครับ
น้องเขยพี่ดาวเองครับ ครับผม
โอเคนะครับเดี๋ยวจะเก็บสัมภาระ ก่อนนะครับ